ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี้โพใหญ่ มื้อนี้ก็แวะเวียนมาพ้อกับพ่อแม่พี่น้องอีกนะครับเนาะ ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ก็สิแม่นหยังก็เดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อากาศก็ร้อนเหลือเกินครับร้อนแฮงมื้อนี้เดี๋ยวเบิ่งอากาศจักหน่อยนะครับเนาะ นี่ครับ นี่บริเวณหลังบ้านพ่อใหญ่อ้วน นะครับ นี่ที่ปลูกผักปลูกนั่นปลูกนี่แหละครับ ก็ อากาศมันก็ร้อนว่าสิฝนสิตกก็บ่ตกนะครับ ก็ดูแลเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อไหนสิอากาศร้อนเป็นโรคเอ่ออันหยังตกตกเขาเจ้าเอิ้นนั่นนะครับก็ อากาศร้อนก็พยายามดูแลเจ้าของจักหน่อยนะครับก็ไหนสิโควิดอีกนะครับไหนสิโควิดอีก หลายๆอย่างก็ ดูแลเจ้าของนะครับระมัดระวังตัวเองไปไสมาไสก็ให้ดูแลเจ้าของให้ดีนะครับ เดี๋ยวก็สิไปเฮ็ดกับข้าวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ มื้อนี้นะครับ อากาศดีๆร้อนๆแบบนี้ละสิเฮ็ดกับข้าวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวเจอกันครับ ครับสำหรับอาหารมื้อนี้นะครับสิเฮ็ด กินแลงนี้ก็คือ เอ่อ นี่ครับ ผักอีลุ่มครับแกงผักอีหุ่มบ้านเฮานี่แหละครับ นี่ ไปซื้อมาแล้วครับ นี่ที่เขาเจ้าปอกให้เรียบร้อยนะครับ คืออยากไหมครับมันอากาศร้อนๆกะ นี่ใส่ปลาใส่ปลานิล ปลานิลมื้อวานนี่เขาเจ้าไป ตึกอยู่บ่อนี่ครับบ่อบ่อบ้านนี่แหละไปซื้อเขาเจ้ามานะครับ ก็อันนี้สิแกงผักอีหุ่มนะครับแซ่บๆสำหรับเครื่องก็มีหยังแหน่ นี่แหละครับ อันนี้มะขามเปียกนะครับ นี่ครับขาดบ่ได้เลยกะปิครับกะปิอย่างดี ส่งมาจากใต้ไปด้วยครับนี่กะปิอย่างดีนะครับ แล้วก็ น้ำตาลชูรส เอ้ยบ่แม่นน้ำเกลือ ตาก็ดีเนาะ เกลือชูรสแล้วก็ อันนี้ผงรสดีจักหน่อยนะครับ ก็มี อันนี้นี่น้ำปลาก็บ่ได้ใส่ดอกส่วนมากพ่อใหญ่อ้วนบ่ได้ใส่ สิใส่เกลือ อันนี้ซีอิ๊วขาวนี่ครับสำหรับใส่ผสม หมักในปลานี่ครับเพราะว่าปลาสดนี่คันเฮาบ่หมักนี่มันสิคาวมันบ่เป็นตากิน แต่ถ้าเฮาหมักซีอิ๊วขาวแล้วมันสิหอมครับ ที่นี่ สำหรับ อีกนะครับกำลังต้มอยู่ นี่ครับปลาทูนะครับปลาทูโตหนึ่ง แล้วก็มีหอมแดงแล้วมีกระชายแล้วก็พริกนะครับ อันนี้ต้ม นะครับ เพราะว่าคันต้มแล้วมันก็ตำง่ายนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือปลากระป๋องครับแกงใส่ปลากระป๋อง นี่ครับใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายปลากระป๋องก็ดีนะครับใส่ปลากระป๋องมันสิแซ่บ นะครับเดี๋ยวสิเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ ก็คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยก็ดูแลเจ้าของเด้อด้วยความปรารถนาดีด้วยความเป็นห่วงของพ่อใหญ่อ้วน ดูแลเจ้าของดีๆแน่ นะครับ โลกซุมื้อนี้ก็อยู่ยากเศรษฐกิจก็บ่ดี ก็พยายามเฮ็ดกับข้าวกินเองเด้อครับเด้อไหนสิเกิด เขาเจ้ายิงกันตุ้มตามตุ้มตามอยู่ทางพุ่นจักเป็นหยังนะอยู่นำกันดีๆก็บ่ได้ ก็บ่เข้าใจกันแล้วแต่เขาเจ้านะครับเป็นประเทศของเขาเจ้าก็ ปล่อยเขาเจ้าไปเฮาก็จักสิว่าจั่งใดนะครับ ก็ทำให้เศรษฐกิจบ่ดีน้ำมันก็แพงเศรษฐกิจก็บ่ดีน้ำมันก็แพง โรคโควิดก็หลายโอ้คัก คักอยู่ดอกผู้ใดเกิดในช่วงนี้ก็ดี ก็เจอปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ ก็ว่ากันไปล่ะครับตามกรรมครับ ตามกรรมตามกรรมไผตามกรรมมันนะครับก็ดูแลเจ้าของไปเรื่อยๆอย่าสิให้มีปัญหาอย่าสิให้เกิดโรคเกิดภัย ก็พยายามระวังเจ้าของแหละครับก็บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดดอกตามหลักก็ดี แต่ว่าก็ ดูแลเจ้าของเอานะครับเนาะ เอาเบิ่งบัดนี้พี่น้องสิ ต้มไปสักระยะหนึ่งแล้วก็สิ เอาปลามาตำนะครับมาพี่บัดนี้ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่อ้วนแกะก่อนแล้วกันเนาะมันจะง่าย นี่ครับพี่น้องนี่เห็นบ่ โขกแล้วล่ะครับ โขกแล้วล่ะพ่อใหญ่อ้วนไปโขกเมื่อกี้นี่เห็นบ่ ก็มีกระชายนะครับกระชายหอมแดงแล้วก็พริก นะครับกระชายหอมแดงหอมหัวแดงนี่แหละครับแล้วก็พริก นะครับพริกแห้งแล้วก็มีปลาทูนะครับ แล้วก็กะปินะครับโขลกใส่นำกันนี่ละเนี่ย เรียบร้อยแล้วพี่น้อง บัดนี้ก็ น้ำเดือดพอดีนะครับก็สิเอาใส่หม้อให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบัดนี้มาย้ำมาพี่บัดนี้ นี่ครับน้ำเดือดบึ้มๆแล้ว ไฟย้ำมาจังหน่อย เห็นบ่พี่น้องนั่นครับ เอาสิย้ายเตาดีกว่า เพราะว่าเตานั้นอยู่ไกลเนาะย้ายมาเตานี้ดีกว่า นี่พี่น้องย้ายมาเตานี้ นี่ครับ นี่ครับ ใส่เครื่องเข้าไป อย่างนี้เสียดาย <laughs> แซ่บเลยรสชาตินี่ อาจจะน้ำหน่อยไปจักหน่อยพุ่นละเด้อ ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยครับ มันจะสิคัก ซิมมึงรสของปลาแดกซื่อๆนะครับบ่ทันได้ปรุงหยัง ใส่จักหน่อย นั่นล่ะกินปลาแดกใส่ได้ สิปรุงไปพร้อมเลยเด้ครับสิปรุงไปพร้อมโลดมันจะง่ายนี่ครับใส่ผงนัวเข้าไป อืม ใส่น้ำตาลจักหน่อยหนึ่ง ครับ นี่ครับเกลือ ใส่เกลือไปจักหน่อยหนึ่ง ปรุงไปพร้อมโลดมันจะง่าย วันนี้นะครับนี่ขาดบ่ได้ แกงส้ม บ่ใส่อันนี้เขาก็บ่เอิ้นแกงส้ม ใส่ น้ำมะขามเปียกครับ มาอยู่บ้านนอกก็ดีไปอย่างหนึ่งเบิดมะขามเปียกก็ดี ไปเก็บมาหล่อนเอา อีกจักหน่อย บ่เปรี้ยวเท่าใด มันต้องออกรสเปรี้ยวๆจักหน่อยมันจั่งแซ่บ เอารอให้เดือดจักหน่อยบัดนี้ หอมพี่น้องเลยหอมหอม <laughs> หอมกระชายหอมเครื่องนี่แหละครับ หอมเครื่อง อันนี้ย่างข้นเลยเด้ครับนี่ย่างข้นเลย เดี๋ยวก็สิมาใส่ปลากระป๋องอีกอันนี้มัน นี่นะครับ เดี๋ยวซีมมึงรสก่อนบ่า พอดีบ่ อืม เอาละใส่ได้ละอีกนิดนึง ก็ลองเบิ่งนะพี่น้องเด้อจังไดกับบ้านเฮาก็บ่อึดบ่อยากดอกผักอีหุ่มก็ดี ลองเฮ็ดกินเบิ่ง ไว้วันสิใส่ปลาก่อนนี่ครับใส่ปลาซะก่อน ค่อยใส่ผักอีหุ่มทีหลัง ใส่ปลา นี่ครับ คือตอนนี้มันรสชาติมันใส่ได้แล้วครับตอนนี้รสชาติใส่ได้แล้วนะครับ ก็ ใส่ลงไปเลยบ่ต้องคำนึงหยังทั้งนั้นครับ รสชาติเปี้ย ก็รอให้สุกอย่างเดียวกินได้เลย แน่นอนนะครับเบิ่งเนี่ยโอ้ย ก็พอซื้ออยู่เด้ครับยี่สิบบาท แต่ละตนผู้เขาเจ้าปอกอยู่ ปอกได้จังไดมาปอกได้งามแท้ เบิ่งนี่ เต็มหม้ออุยุเลย เด็ดขาดครับมื้อนี้หุงข้าวฮ้อนๆ ก่อนสิกินกระเป๋าจักหน่อย แซ่บ เต็มหม้อพอดีครับ กินบ่หมดดอกสองคนตายายก็ดีก็สิไปให้ แบ่งผู้นั้นแหน่ผู้นี้แหน่ไปซั่นล่ะครับ เพราะว่ากินบ่หมดอยู่แล้ว แบ่งเอื้อยแหน่แบ่งยายเขียวแหน่ไปซั่นล่ะครับ แบ่งพี่แบ่งน้องบ้านข้างเคียงไป ผู้ละถ้วย พอได้อยู่ได้อยากนำกันนะครับ เอาละบาดนี้รอให้สุกอย่างเดียวพี่น้องแป๊บเดียว เหลืออีกอย่างครับบ่ทันได้ใส่ นี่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  ปลากระป๋องครับใส่ไปเลยปลากระป๋อง นี่ครับใส่ไปเลยแซ่บ ปลากระป๋องก็ดี นี่ครับใส่ปลากระป๋องน้ำมันจะขัด รสชาติก็ใส่ได้นะครับ ทุกอย่างใส่ครบเรียบร้อยหมดเหลืออย่างเดียว เดี๋ยวให้สุกแล้วก็ตักไปกินนะครับ เดี๋ยวก็เจอกับพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่ครับแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวก็สุกครับ ครับพี่น้องครับ สุกแล้วล่ะครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสิซีมเบิ่งซะก่อนบัดนี้ ว่ามันพอดีคักอยู่ล่ะ ตักใส่ถ้วยไปละ พอแล้วครับเด็ดขาดแซ่บ มาพี่ครับมาพี่มาพี่บาดนี้ มาเบิ่งในถ้วยพี่ นี่มันคักนี่ครับ เห็นบ่พี่น้องนี่ แกงส้ม ผักอีหุ่มแกงส้มมะรุมใส่ปลานิลด้วยครับนี่ใส่ปลานิลครับนี่ เอ้ยไฟมันก็บ่ค่อยแจ้งเนาะ ยับลงจักหน่อย นี่ครับ แกงส้มผักอีลุ่มใส่ปลานิล รสเด็ดรสแซ่บของสูตรพ่อใหญ่อ้วนครับสไตล์พ่อใหญ่อ้วนบ่เป็นสูตรหรอกครับสไตล์พ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่ ก็สนอกสนใจนะครับ ก็เฮ็ดกินเบิ่งนะครับเฮ็ดคือพ่อใหญ่อ้วนนี่ล่ะเฮ็ดกินเบิ่งแล้วก็ แซ่บบ่นัวจังไดก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อดีก็ไปซื้อเขาประหยัดจังหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเศรษฐกิจที่บ่ดีเศรษฐกิจตกต่ำทุกอย่างก็ลำบากน้ำมันก็แพงนะครับโรคโควิดก็หลายสงครามก็เกิดโอ้สัมปปิก็ดูแลเจ้าของเลยกัน นะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่อ้วนนะครับเด้อเจอกันใหม่มื้อหน้าครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ